สวัสดีครับ ทุกวันนี้ Facebook กลายเป็นหนึ่งในแอปที่เราเปิดใช้งานกันทั้งวันทั้งคืน ด้วยข้อมูลหลากหลายสารพัด แต่เพื่อนๆทราบไหมครับ ว่าทุกครั้งที่เราใช้งาน Facebook แล้วแตะเปิดลิงก์ไปยังเว็บเพจต่างๆนั้น การทำงานในส่วนเว็บเบราว์เซอร์ของ Facebook เองมีการสร้างไฟล์คุกกี้และไฟล์แคชต่างๆ ซึ่งเป็นไฟล์ชั่วคราว เก็บไว้ในพื้นที่ memory ในเครื่องของเราครับทำให้สิ้นเปลืองหน่วยความจำอันมีค่าบน iPhone และ iPad ของเราโดยไม่รู้ตัวทำให้ memory ในเครื่องเหลือน้อยลง และส่งผลทำให้เมมเต็มเร็วขึ้นครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ในปีที่ผ่านมา ผมได้นำเสนอวิธีลบแคชในแอป Facebook เพื่อให้ได้พื้นที่ memory หรือพื้นที่หน่วยความจำอันมีค่าบน iPhone และ iPad กลับคืนมา ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาแอป Facebook ก็มีการอัปเดตการทำงาน ปรับเปลี่ยนหน้าตาใหม่ ย้ายหัวข้อคำสั่งต่างๆ ใหม่ วันนี้เราไปอัปเดตวิธีลบแคช Facebook ลบไฟล์คุกกี้ต่างๆที่แอป Facebook เก็บเอาไว้ เพื่อคืนพื้นที่หน่วยความจำบน iPhone และ iPad สำหรับปี 2021 กันครับ วิธีการลบทำได้ง่ายๆครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอป Facebook ขึ้นมา แตะเมนูรูปขีด 3 ขีดที่มุมล่างขวา เลื่อนหน้าจอลงไป แตะหัวข้อการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วแตะการตั้งค่า ซึ่งตรงนี้ผมก็งงกับการออกแบบของ Facebook เหมือนกันครับ ว่าจะเพิ่มเมนูย่อยการตั้งค่าที่มีเพียงรายการเดียวเข้ามาทำไม ทำไมไม่ให้แตะการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วเปิดเข้าสู่การตั้งค่าไปเลย ไม่ต้องแตะเมนูซ้ำๆครับ เมื่อแตะคำสั่งการตั้งค่าในหน้าจอรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปที่หัวข้อสิทธิการอนุญาต แล้วแตะเบราว์เซอร์ในหน้าจอการตั้งค่าเบราว์เซอร์หัวข้อข้อมูลการเลือกดูของคุณ ให้แตะคำสั่งล้างเท่านี้ก็เรียบร้อยง่ายๆเลยครับ โดยจะมีข้อมูลบอกให้ทราบว่าเราล้างแคชไปครั้งล่าสุดวันที่อะไร เวลาอะไรให้ทราบด้วยครับ แต่ในภายหลังถ้าเราใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ในแอป Facebook อีก ตัวแอปก็จะสร้างไฟล์คุกกี้ ไฟล์แคช ไฟล์ชั่วคราวต่างๆขึ้นมาอีก ซึ่งเราต้องคอยไปตามลบครับ แต่ด้วยวิธีนี้ก็ทำให้เพื่อนๆได้พื้นที่ว่างในเครื่องกลับคืนมา เช่น เวลาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ แล้วเมมเต็ม ถ่ายต่อไม่ได้ สามารถใช้วิธีนี้ในการแก้ไขปัญหา memory เต็มได้ครับ เพื่อนๆ อย่าลืมไปลบกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ